ดีจ้ะพี่น้องมามาจ้ะมากินข้าว ตำส้ม ไก่ทอดจ้ะ ได้ซ้ำนี้แหละพี่น้องนี่ก็ข้าวเหนียว อันนี้ก็แกง แกงเปิดหน่อไม้จ้ะพี่น้องมาเด้อ เลิกงานมาได้นี่ ตำส้มพอ ไม่มีผักพี่น้อง กินเท่าที่มี อืม ข้าวต้มเอาแบบเปื่อยค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง จะเนี่ยเปิดไฟอะเด้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะไปรับลูกว่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆจ้ะ มาเด้อพี่น้อง ต้องกินอะไรมากหรอกเนาะ ส้มตำนี่แหละพี่น้องแซ่บที่สุด ฉันไปซื้อมะละกอมาจากร้าน ร้านแขก กิโลกิโลละหกปอนด์ตีเป็นเงินไทยหกสี่ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบบาทกิโลหนึ่งพี่น้อง แบบที่ว่าไม่ใช่ ที่มันยาวๆคือบ้านเองน่ะแขกดำอะไรน่ะอย่าไปกินได้อันนั้น กิโลละสิบสิบเอ็ดปอนด์ กิโลละสี่ร้อยกว่านั่น <coughs> กินลูกตุ่มๆ กินกระทั่งแกนมันพี่น้องเอ้ยน่ะมะละกอน่ะ ตอนฉันไปบ้านเนาะ ขุดขุดเอาแต่เนื้อเนาะ แต่อยู่นี่น่ะหอดแกนได้พี่น้องหอดแกนปาดเอาหมดเลย มีค่ามีค่า แต่ว่ามะละกอบ้านเองก็แพงเนาะ อยู่เมืองไทยก็แพงอยู่ก็นี่ก็แพง ถ้าคนไหนปลูกมะละกอพี่น้องรวยเลยเนาะ จำได้พ่อแม่ฉันปลูกสมัยนู้นโอ้ เต็มป่าสุกเต็มป่าแบบโอ้มีแต่ลูกงามๆยาวเป็นแขน ไม่มีใครซื้อเลยขายกิโลละสิบถุงละกิโลละบาทก็ไม่มีใครเอา ดูตอนนี้อ๋อ ฉันกลับบ้านไป ไม่ค่อยเห็นป่ามะละกอเลยไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยป่ามะละกอหลายเดี๋ยวนี้เห็นแต่ป่าข้าวโพด ส่วนมากฉันจะปลูกข้าวโพดกันหลาย อืม ปีกไก่พี่น้อง ส้มตำเนี่ยโอ้ฉันนี่ยังชอบ สดแกงหน่อไม้พี่น้อง อืม พริกกับเผ็ดเผ็ดแต่ก่อนคือไม่เผ็ด กินไปกินมาเผ็ดแสบบู สงสัยท้อง รับของเผ็ดไม่ค่อยไหวพี่น้อง แสบแต่ท้องตอนกลางคืนน่ะ ฉันมากินเผ็ดๆเนาะมันมีแรงเด็พี่น้อง กินเผ็ดน่ะ มีแรงมีแรง อืม บรอกโคลีแบบเขาต้มแล้วเนาะเองก็มาต้มใหม่ เปื่อยดีแท้ๆพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วมาต้มใหม่เปื่อยดีแท้ๆเคี่ยวไม่ต้องอันนี้ฟันเลย จะทิ้งก็เสียดายแล้วทำอาหารฝรั่งอ่ะ ไม่ใช่ถูกๆพี่น้องอ่ะ ถุงหนึ่งถุงหนึ่งอ่ะ อืม กินแค่นี้แหละ กินหลายดอกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวที่ผอมเดี๋ยวที่อ้วน อ้วนก็ไม่ขึ้นหน้าขึ้นตาพี่น้องเอ้ย ผอมคือเขานะ คนมันตอบหนามันโหนกเนาะ อ้วนลงพุง ไปซื้อกางเกงตอนนี้แหละอ้วนตอนนั้นตัดสินใจอ้วนอยากอ้วนเนาะ ไปซื้อเสื้อผ้าใส่สิบสองมาใส่ ช่วงตัวช่วงแต่ละนาไม่ขึ้นแล้วที่เนี่ยไปดูราคาโอ้โอพอพอพอว่ะตัดสินใจลดเด้อ เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อผ้าใส่ซิปได้แล้วที่เนี่ย
What you're telling me now, the
ไม่ยาก ละ
coming back to me. Right, hang on, hang on, this car,
ปวดหัว
has been picked up From my house, it went to Peterlee. It's gone from Peterlee to Washington to get repaired. They've refused to repair it. Now that was the Queen yesterday. So now it is in, it's been picked up from
อืม
Washington in Newcastle, and now it's in Hartlepool, unsecured outside.
เผ็ด
So what's going on? I, I haven't got a postcode, no, but I know it's in Hartlepool. Ron Perry's at Hartlepool. What? Where's, where's your call officer? <laughs>
แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้
You're gonna call who? You're gonna call who? They haven't got it. It's Ron Turnbull picked it up. Ron Perry, sorry. Right, I need to talk to somebody else. I need to talk to somebody else. I need to talk to a manager because we're way past what you were on about here now.
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไรไม่ได้แล้ว เผ็ด ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ้ะบ๊ายบาย